สวัสดีครับมาพบกับรายการสั๊นสั้น EP 14 แล้วนะครับผม รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอาเรื่องราวสั้นๆในอดีตในปัจจุบันมานั่งดูมานั่ง reaction ไม่ว่าจะเป็นแคปชั่นคำคมหรือว่าจะเป็นเรื่องของมีมนะครับมานั่งดูมานั่ง reaction กับพวกเรากันนะครับฝากกดติดตามนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ติดตามช่องนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรเสนอแนะหรือว่าแท็กคนที่คุณรักมานั่งดูคอนเทนต์นี้นะฮะแชร์คลิปนี้ไปยังโซเชียลที่คุณรักจะได้ให้คนอื่นได้เห็นกันและช่องแชทที่คุณรักด้วยนะครับผมไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจในเกี่ยวกับสั้นๆนี้นะครับไป เอาละฮะรูปนี้ผมให้ชื่อว่าหุ่นดีขึ้นทางซ้ายครับหุ่นต้องการเผาผลาญพลังงานขึ้นด้านขวานะครับ ต้องบอกตัวเลยว่าต้องการใช้แรงหรือ cardio มากขึ้น จริงๆผมมองว่ามันต้องไปอยู่รวมกันก็คือด้านขวาทั้งหมดครับเพราะว่าถ้าต่อให้หุ่นดีแล้วไม่มีการเผาผลาญเพิ่มขึ้นมันก็กลายเป็นทางขวาได้ ฉะนั้นสำหรับหลักโภชนาการแล้วคนขึ้นทั้งสองฝั่งครับ ไอ้จังหวะขึ้นนะขึ้นขวาแต่ลงอ่ะด้านซ้ายก็ดีกว่า อันนี้เป็นการตัดต่อเท่าที่เห็นนะครับก็น่าประมาณนั้นแหละฮะ <laughs> เอาเพื่อความบันเทิงแล้วกันเด้อ ไป ข้างบนครับต้นไม้เรียงกันเป็นตับสิ่งที่คนทั่วไปเห็นนะครับ ก็คือเห็นต้นไม้ครับแต่ข้างล่างครับสิ่งที่ขี้เมาเห็นครับที่เยี่ยว <laughs> เน้นรักษาธรรมชาติ เน้นรดน้ำต้นไม้ ก็จริงนะ ดีมึงไม่เอายางรถยนต์มาให้ ไม่ใช่แบบนั้นไป มีคนบอกว่าคนดีที่ไหนเข้าผับเลยตอบนางไปว่าคนเลวที่เดินเข้าวัดก็มีถมไปเอาอะไรมาวัดว่าดีหรือเลวนะครับ ผมว่าสิ่งที่ดีหรือเลวมาวัดได้อย่างแรกคือความคิดครับ ความคิดก่อนเลยถ้าความคิดมึงดีก็คือดีความคิดไม่ดีคือไม่ดี ความคิดดีไม่ดีคืออะไรกับคนอื่นกับคนที่ไม่ใช่คนในรอบตัวหรือตัวเองครับ ถ้าสมมติมึงคิดไม่ดีกับเขาอ่ะอย่างแล้วไง มันง่ายมากสถานที่ไม่ใช่บอกว่าความดีคนนั้นมีหรือไม่มีครับแต่ที่การกระทำความคิดแล้วก็ทัศนคติเว้ย ฝากไว้ให้คิด ของคุณจะมาเกิดคุณก็ไปทำให้เขาไม่ได้เกิดผมไม่ทำอะไรครับ ชัก แล้วผมจะแก้กรรมเลยครับคุณริวไม่ต้องกรรมครับเอาแบออกมันจะไม่ โอ้ลูกพ่อขอโทษฆ่าไป100 ล้านตัว เฮ้ยมันจริงจังนะเนี่ย แล้วกูจะไปรู้ได้ไงว่ากูฆ่าไปยังไงแล้วจะเวรกรรมจะตามทันกูปะเนี่ย แม่งเอ้ยขอโทษจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งใจครับผมอันนี้มุกเมื่อนานมาแล้วนะครับบอกก่อนเลยว่าเป็นแฟนผู้ชายที่เป็นลิเวอร์พูลผู้หญิงเป็นแมนยูนะครับ ผู้หญิงกระซิบหาผู้ชายว่าที่รักคะที่2ไม่มีใครจำนะคะผู้ชายกระซิบกลับเลยว่าที่7ก็ไม่ได้ไปยูโรป้านะจ๊ะ ครับ จะตีกันตายเพราะนี้แหละ บอลให้เป็นเรื่องของในสนามพอนอกสนามเราเป็นแฟนกันเหมือนเดิมจะดีกว่าไหมฮะ ไม่ขิงกันสิครับแม่งเอ้ยขิงซะกูอยากทำข้าวมันไก่เลย ไปบางทีจินตนาการก็สำคัญกว่าการที่พอรู้นะฮะ เหมือนเลอะเทอะอะ เอาไข่แดงมาบดแล้วก็มาทำแต่งหน้าให้น่ากินเหมือนลูกเจี๊ยบกำลังฟัก ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สุดยอด ไป ที่มาของคำว่ารถตู้นะครับ ก็คือมีมอไซค์แล้วก็มีตู้ที่ขนมาด้วย ขอบคุณครับ ไปอันนี้ขอตั้งชื่อภาพไว้เลยนะครับว่าเพื่อปาร์ตี้ I can be ครับ หัวปลาอ่อนแต่กลัวเบียร์ใส่หมดเลย มันต้องเย็นเสมอ มึงไม่ใส่ไปในแก้วมึงเลยล่ะ ไม่ใช่น้ำแข็งนะปลาล้อเล่นครับ น่าสงสารน้องนะครับ ที่มีเจ้าของขี้เมาอย่างนี้ ไปคิดว่าตัวสีชมพูเป็นผู้หญิงหมดกันความทรงจำในวัยเด็กกู ดีไซน์ชุดป่ะฮะ เขาอาจจะใส่กระจับก็ได้นะ คือเวลาชุดต่อสู้มันต้องมีการป้องกันใช่ปะล่ะ มีเกาะนู่นนี่นั่นเกาะข้างล่างมันต้องมีป่ะฮะ เวลาสู้มนุษย์ต่างดาวเวลาสู้กับมนุษย์ต่างดาวจะได้ระวังได้ไงอย่าคิดเยอะนะครับเดี๋ยวมันเจ็บ มันมีกว่านี้จริงๆอ่ะ ครับชอบนะยอดมนุษย์ นี่นะครับที่มาของคำว่ากลับเครื่องครับ ไม่ใช่กลับแบบกลับลำอย่างนั้นหมายถึงว่ากลับไปสถานที่เรามา อันนี้มันกลับมันจะเสียหายนะพี่ ขอทุกคนปลอดภัยนะครับ อ๋อนี่คราวนี้เขาเหมือนกับเป็นการที่เหมือนกับมารอซ่อมบำรุงครับเหมือนว่ามีปีกข้างหลังหักเพลาหักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็ขอให้ทุกคนในลำนี้ปลอดภัยแล้วก็เขามาเช็คความเสียหายหรือว่าหากล่องดำนะครับไปดูภาพอื่นดีกว่าครับ ภาพนี้ จงหาจุดนำสายตา กูนั่งมองวงตั้งนานเชื่อปะ แต่กูมองรักแร้เยอะกว่า <laughs> คือสวยจัด แต่รักแร้ไม่ตัดก็ไม่น่าไหวนะฮะ ไป นานมาแล้วก็จริงแต่นั่นแหละครับมันตราตรึงในหัวใจครับถ้าคุณเป็นคนดีคุณจะเห็นเป็นยอดเขาและเป็นถ้ำครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ตามนั้นแหละฮะ เอาซะบุกกันเมืองจันทร์กันเลย <laughs> เอาแค่นี้ก็ดีกว่าครับอย่าขยายอย่ายืดความมันดีกว่าดี Socialcam ไม่มีอะไรก็บอกรักผัว มีใครจำได้ไหมครับ พระใหญ่กว่า <laughs> นั่นขอโทษนะฮะนั่นคิ้วใช่ไหมครับ ประมาณนั้นแล้วกันสมัยก่อนก็คือเป็นการย้อนยุคไงได้รู้ว่าเฮ้ยสมัยก่อนเรามี Socialcam แล้วก็มีการที่ดังโด่งดังจาก Socialcam โดยที่เราไปส่ง cam ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับเหมือนเขากินข้าวโพดแล้วมันติดฟันนะครับ หมดแล้วมั้งน่ะ เข้าใจดีครับว่ามันขนาดไหน เคยเหมือนกัน ไม่ใช่นะครับเจอวันนี้ ไปเอาตามนั้นแล้วกันนะครับ ไม่ได้แจ้งกันเลยเหรอเป็นรถขนศพครับโดนยกแล้วกำลังเอาศพออกมา คุยกันก่อนพี่ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีที่ตั้งนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ทำดีเกินทำงานไว ทำงานเก่งแต่ลืมไปว่าเฮ้ยเขาทำอะไรพิธีกรรมอะไรอยู่ปะวะ นะครับภาพสเก็ตคนร้ายนะครับ เอาเสมือนเลย แล้วจะตามไงล่ะครับทีเนี้ย มาเต็มใบขนาดนี้จะตามยังไงฮะ บอกที ครับไปจงหาส่วนที่ประหลาดนะครับ ไอหัวตรงกลางใช่ไหมครับเนี่ย เกือบเฉาะแล้วนะ แม่งเอาซะเนียนจ้ะ <laughs> ไป กระจกวิเศษคนละเรื่อง กำลังฝันดีเราเจ้าชายมาจูบใช่ปะแต่กูลืมไปกูเป็นไนท์แมร์ กูเป็นฝันร้ายของมึงแล้วกันเฟดดี้แม่งมาเลย ไม่ตื่นก็ช่างเดี๋ยวไปอยู่กับกูแล้วกันเอาซะหลอนเทียกู ไปอยากให้เธอเป็นผีจังผีอะไรอ่ะผีรักฉันสักเธอเผลอรักฉันสักที ได้เหรอ ไม่คนในรูปเขามาเล่นมุกแบบมุกแบบนี้ได้เหรอวะ มีเมียฮะ ยุคมีมยุคแรกๆไปจริงเหรอครับผู้หญิงต้องการผู้ชายที่ซื่อสัตย์ตอนอยู่ไกลกันและต้องการผู้ชายที่เป็นห่วงและใส่ใจตอนอยู่ใกล้กันนะครับ มันต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วปะวะ ไกลหรือใกล้ก็ต้องห่วงและเป็นคนเดียวกันเสมอ แต่มันขึ้นอยู่ว่าระยะทางหรือมึงอดทนความเหงาได้แค่ไหนปะวะ ถึงตอนไกลครับถูกตอนใกล้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับผม ไปแฟนผมเก่งเรื่องบนเตียงนะครับเธอนอนทั้งวัน จะรู้สึกไงวะเนี่ย แล้วตาแม่งมองดีเมืองมินเนี่ยน พูดอย่างนี้คนอื่นจะรู้สึกกับกูยังไง ครับ ไอเมื่อรถขนขนรถ งงไหมฮะใครไม่งงกูงง เพื่อไม่กูมาให้ดูเพื่อ <laughs> โดนแซะว่าเรียนม.เกษตรจบมาเป็นไรอ่ะเกษตรกรเหรอกูอยากจะถามเหลือเกินแล้วมึงเห็นใครเรียนจุฬาจบมาแล้วออกมาเป็นว่าวไหมล่ะอย่างโง่ จบเป็นว่าวเหรอ อย่างเท่ เหาะได้ไม่ต้องขึ้นเครื่องบิน แต่ระวังฟ้าผ่านิดนึงนะมันจะมีโอกาสผ่าสำหรับคนที่ถือสายได้หน่อย <laughs> เฉยเลยอ่ะเฮ้ย น่าสนใจนะครับประเด็นนี้นะครับแม่งเอ้ยผมว่าการศึกษาเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าสถาบันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ไม่ได้เกี่ยวว่าจบมาเป็นอะไร กูเห็นมีแต่มนุษย์ป้าแล้วเราไปพูดอ่ะ ลูกฉันจบนั่นจบนี่อยากจบชีวิตเวลาลูกมึงอ่ะ อย่าเสือก แค่นั้นเองเป็นไงบ้างครับกับ EP นี้นะที่ชอบฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับถ้ามีอะไรเสนอแนะนำหรือว่าแท็กคนที่คุณรักมาดูคลิปนี้ครับแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและก็ช่องแชทที่คุณรักเพื่อให้เขาได้ดูคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าถ้ามีนะครับก็สวัสดีทุกคนและดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะมากใส่แมสป้องกันกันด้วยนะครับผมไป